ประเด็นแรกคุณผู้ชมคะมีการปรากฏในสื่อต่างๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่ว่าNARITร่วมกับททท.สนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ค่ะปักหมุด 18 แหล่งท่องเที่ยวดูดาวในไทยจริงหรือไม่เรื่องนี้ค่ะทีมงานตรวจสอบข้อเท็จจริงกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและพบว่าข้อมูลดังกล่าวนี้เป็นข้อมูลจริงนะคะคุณผู้ชมชื่อโครงการนี้มีชื่อว่า AMAZING Dark Sky in Thailand Season 2 ค่ะเป็นโครงการส่งเสริมการตลาดต่อเนื่องภายใต้ความร่วมมือของททท.และสดร.ค่ะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนมุ่งสนับสนุนรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้ด้านดาราศาสตร์หรือ Dark Sky Tourism นั่นเองค่ะ
โดยทางททท.จัดให้เป็นหนึ่งในสินค้าการท่องเที่ยวครับที่สามารถส่งมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวมิติใหม่สร้างความหมายให้การเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยนั้นมีคุณค่าแตกต่างและน่าประทับใจมากกว่าที่เคยครับโดยเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทยปี 2566 ภายใต้โครงการ AMAZING Dark Sky in Thailand Season 2 มีด้วยกัน 16 ที่ทั่วประเทศครับอย่างที่ 1 ครับอุทยานแห่งชาติแม่วงลานชมดาวจังหวัดกำแพงเพชรอย่างที่ 2 อุทยานแห่งชาติตาพระยาลานกลางเต็นท์กลางดงจังหวัดสระแก้วและที่ที่ 3 ครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ทางนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.mot.go.th นะคะหรือโทรที่ 022831500 ค่ะ